สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน อ่า Survey htc นะครับ and Pmg ของเรา ก็อ่ามาแนะนำนะครับ การทำงาน นะครับ ก็เป็นการทำงานนะครับอ่ารังวัดแบบ Rtk นะครับ gnss network นะครับ วันนี้ จากเมื่อวานเราได้ตรวจสอบสัญญาณแล้วนะครับ ก็อ่าสามารถทำงานได้นะครับ จาก รูปแบบที่มีผลกระทบต่อแผ่นดินไหวนะครับ Earthquake อ่าวันนี้นะครับ การทำงานของเราก็ พื้นที่นะครับ อากาศก็ปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งนะครับ สัญญาณเราตรวจสอบแล้ว นะครับ วันนี้อ่าใช้งานได้จริง นะครับ ขึ้นสีเขียวนะครับ ขึ้นสีเขียว ทีมงานก็อ่าพร้อม ชัดเจนนะครับ ทีมงานพร้อมนะครับ พร้อมที่จะทำงาน อันนี้ก็คือทีมงานในระดับ อ่าปวสนะครับ ทีมงาน แล้วก็ปวชน้องๆมาช่วยงาน นะครับหน้างานจริงนะครับ พื้นที่นะครับ ก็ต้องเก็บรูปแบบ